สวัสดีครับ วันนี้ผมจะทำการรีวิวเจ้าตัว Motion Sensor นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมา 2 ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวที่กล่องใหญ่หน่อยนะครับ จะมาจากร้าน True Smart Home นะครับ อีกอันหนึ่งที่ผมซื้อมาจาก Shopee ตัวนี้จะราคาอยู่ที่ประมาณ 400 กว่าบาทนะครับ แต่ตัวนี้อยู่ที่ราคา 700 กว่าบาทนะครับ ก็จะมาเปรียบเทียบ 2 ตัวนี้ให้ดูว่ามันต่างกันยังไง มาดูที่กล่องนะครับ กล่องก็จะเป็นสีขาวธรรมดานะครับ ทั้ง 2 ตัว ตัวนี้คือตัวถูกนะครับ ตัวนี้คือตัวแพง ก็ มาแกะกล่องเลยนะครับ ดูที่ตัวแพงก่อนนะครับ ขนาดจะมีขนาดที่ใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ จะมีเซ็นเซอร์ที่ขนาดใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีคู่มือมาให้อันหนึง แล้วก็มี ตัวแปะ กับกำแพงนะครับ เป็นตัว 3M นะครับ จุดต่างอีกตัวนึงอีกอย่างหนึ่งนะครับ ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ก็คือเจ้าปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้มีไว้ทำอะไร มีไว้ป้องกันการงัดแงะนะครับ เขาจะติดปุ่มนี้นะครับ เข้าไปกับตัวนี้ แล้วถ้ามีการงัดออกมาปุ่มนี้ก็จะทำงานนะครับ ก็จะแจ้งเตือนมาในมือถือเราว่ามีการงัดแงะ นี่ของแบบแพงนะครับ มาดูตัวที่หาซื้อตาม Shopee ทั่วไป Shopee Lazada ทั่วไปนะครับ ตัวนี้จะมีขนาดที่เล็กกระทัดรัดนะครับ ก็มีเทปกาวกาวสองหน้าแปะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีกาวสองหน้าอยู่ข้างหลังด้วยอีกอันหนึ่ง เขาเป็นตามรูปทรงทั่วไปนะครับ ก็ จะเห็นได้ว่าตัวนี้ไม่มี ที่ป้องกันการงัดแงะนะครับ มีแค่ปุ่มรีเซ็ตแล้วก็ไฟสถานะอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยว มาลองแกะดูนะครับ ตัวนี้ใช้ถ่านแบบ CR2450 นะครับ ก็ในกล่องก็จะมีแค่ตัวอุปกรณ์แล้วก็คู่มือนะครับ มาดูคู่มือ คู่มือนี้เป็นภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะครับ ส่วน ของแบบแพงนะครับ คู่มือจะเป็น ภาษาอังกฤษอย่างเดียวเลยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษล้วนเลยนะครับ มาถึงขั้นตอนในการทดสอบนะครับ ก็ตัวนี้ผมได้เชื่อมต่อกับแอป Smart Life นะครับ Smart Life ตัวนี้นะครับ ก็ ข้างบนนะครับเป็นของตัวแพงนะครับ อันนี้เป็นของตัวถูก แต่ผมจะตั้งไว้นะครับว่าถ้ามีการเคลื่อนไหว มันจะเด้งขึ้นนะครับ ผมต้องเปิด Activate ก่อนนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ เพื่อดูว่ามาให้แจ้งเตือนอะไรบ้าง จะเห็นได้ว่าตัวนี้จะมีเขียน anti tampering alarm นะครับ ก็คือป้องกันการงัดแงะนะครับ แล้วก็มีแจ้งเตือนแบตเตอรี่ต่ำก็ movement detect นะครับ แล้วก็มาดูจากอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้คือผมตั้งเป็น living sensor room sensor นะครับ ก็ตั้งค่านะครับ จะเห็นได้ว่าตั้งค่าก็ตั้งได้มีแค่ nobody detect นะครับ IR detect แล้วก็ low battery นะครับ จะเห็นได้ว่าไม่มีตัวป้องกันการงัดแงะนะครับ anti tampering alarm anti tamper alarm นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับ โดยที่ผมต่อทั้ง2เซนเซอร์ motion sensor ทั้ง 2 ตัวนะครับ เข้ากับหลอดไฟนะครับ ผมจะตั้งไว้ว่าถ้าเดินผ่านจะให้ไฟติดนะครับ โดยผมจะเริ่มก่อนทีละอันนะครับ อันอื่นเริ่มจากอันถูกก่อนนะครับ นี่ผมออฟไว้ก่อน แล้วก็ผมทำการปิดไฟไว้ก่อนนะครับทำการปิดไฟไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันเลยนะครับ ผมจะถือกล้องไปนะครับ เซ็นเซอร์ผมจะวางไว้คู่กันนะครับ เห็นว่าไฟติดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองตัวที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ผมตั้งไว้ว่าถ้ามีคนผ่านนะครับให้ on นะครับ เดี๋ยวจะไปลองดูเห็นว่าไฟติดเลยนะครับ ถ้าเดินผ่าน ก็เดี๋ยวมาทำการทดสอบเจ้าตัวฟีเจอร์ที่ต่างกันหลักๆนะครับ ของเจ้าตัวนี้ก็คือ anti tamper นะครับ วิธีใช้คือตัวนี้เราต้องกดลงไปก่อนนะครับเห็นว่านี้ sensor detect นะครับ ก็ถ้าผมทำการปล่อย ที่เห็นนะครับ จะขึ้นมาทั้งสองอย่างเลยนะครับ ผมลองให้ดูใหม่นะครับจะลองดูนะครับ นี่นะครับ anti tamper alarm นะครับ จะมีคน จะเห็นได้ว่าตัวนี้มีนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ จะไม่มีนะครับ มีแต่แค่ตัวเซ็นเซอร์ธรรมดานะครับที่ผมให้เห็น ผมก็ได้ทำการทดสอบเจ้าตัว Motion sensor ของ ทั้งสองยี่ห้อนี้นะครับ โดยผมจะวางไว้คู่กันตามภาพที่เห็นเลยนะครับ และผมก็ทิ้งไว้ประมาณ ครึ่งวันนะครับ จะลองดูว่า ผลที่ได้ออกมามันจะแม่นยำขนาดไหนนะครับ โอเคนะครับ ก็มาดู log เลยนะครับ แต่ละอันครับว่าเป็นยังไงดู เจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวเล็กก่อนนะครับ ตัวนี้จะเห็นได้ว่า ขยับมาใกล้ๆ จะเห็นได้ว่าเวลาขยับนะครับ ก็จะมี notification ขึ้นนะครับ นี่ที่ผมลองมานะครับ ก็ ทั้งสองตัว นะครับ ถ้ามีการขยับมี motion detect นะครับ ก็คือจะแม่นยำทั้งคู่นะครับ แต่จุดที่ต่างกันก็คือจะเป็นที่ เจ้าตัวนี้นะครับ มีคำว่า no tamper นะครับ ก็คือไม่มีการ งัดแงะนะครับ หรือว่า เจ้าตัวนี้นะครับ anti tamper alarm นะครับที่มี แล้วก็ ที่ ต่างอันหนึ่งก็คือ nobody pass นะครับ คือจะมีตัวนี้ขึ้นเพิ่มขึ้นมา ส่วนเจ้าตัวเมื่อกี้นะครับ ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเจ้าตัวนั้นเลย จะมี nobody pass ก็คือว่า ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้น แล้วก็มีบางอย่างเคลื่อนไหว แล้วก็มีการงัดแงะนะครับ แจ้งเตือนได้ละเอียดกว่า ส่วน เจ้าตัวเล็กนะครับ จะเห็นได้ว่ามีอยู่อย่างเดียวเลยนะครับ คือ motion detection นะครับ จะไม่มีอย่างอื่นเลยทั้งๆที่ผมได้ทำการ ตั้งไว้นะครับว่าเป็นอย่างนี้ โดยผมตั้งไว้เป็นอย่างนี้นะครับ เป็น nobody detect ด้วยนะครับ IR detect low battery นะครับ มันก็แจ้งเตือนแค่ว่ามีการเคลื่อนไหวหรือไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ สำหรับความละเอียดที่ได้นะครับ ก็คือ จะมีบางครั้งนะครับที่ เราเพิ่งเดินผ่าน มันต้องรอเวลาหน่วงสักพักหนึ่งนะครับ กว่ามันจะ detect ใหม่ กว่ามันจะแจ้งเตือนใหม่นะครับ อย่างเช่นเราเดินผ่าน ไปไม่ถึงนาทีแล้วเราเดินกลับมานะครับ มันจะไม่แจ้งเตือนนะครับ คือต้องรอไปสัก 2-3 นาที เขาถึงแจ้งเตือนเราใหม่นะครับ ก็มาดูความไวในการแจ้งเตือนนะครับ จะเห็นได้ว่าผมขยับไปก็คือเวลาขึ้นมาเวลาเท่ากันเลยนะครับ นี่นะครับ ก็คือ 14:50 14:50 จะขึ้นมาแทบจะเวลาเดียวกันเลยนะครับ ของทั้งสองตัว หากมีการขยับ จะเห็นได้ว่านี้ถ้าผมขยับนะครับ จะไม่มีการแจ้งเตือน ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง เนี่ยผม detect แล้วนะครับ จะเห็นว่าขึ้นมาทั้งสองตัวเลยนะครับ จะเปลี่ยนเวลาแล้วนะครับ เป็น 14:52 14:52 นะครับ ก็จับได้พร้อมทั้งสองตัวจะเทียบนะครับ ประสิทธิภาพก็คือพอๆกัน ต่างกันที่ความละเอียดในการแจ้งเตือนนะครับ ก็มาสรุปเลยนะครับ จากที่ลองใช้งานทั้งสองตัวนี้มาก็คือการใช้งานใช้ได้เหมือนกันนะครับ จุดต่างหลักๆเลยก็คือตัวป้องกันการงัดแงะการขโมยนะครับ ส่วนความเร็วนะครับ ก็ผมว่าก็พอๆกันนะครับ ทั้งสองนี้แทบจะไม่ต่างกัน ถ้าเอาไปใช้งานทั่วไปที่ไม่ต้องการการงัดแงะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใช้เป็นตัวธรรมดาก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าต้องการติดในพื้นที่ที่คนงัดแงะได้ หรือว่าต้องการความปลอดภัยสูงนะครับ ก็แนะนำเป็นตัวที่มีการป้องกันการงัดแงะดีกว่านะครับ ส่วนใครสนใจ product ทั้งสองนี้ก็สามารถปรึกษาได้ที่ร้าน True Smart Home นะครับ เป็นบริษัทที่รับติดตั้ง Smart Home มืออาชีพนะครับ จะเห็นได้ว่าผมมี Detect นะครับ จะขึ้นมาทั้งสองอย่างเลยนะครับ ก็ความเร็วก็ได้อยู่ดีอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ก็สำหรับใครมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้งานเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยครับ หรือว่าใครอยากแชร์ประสบการณ์ในการใช้งาน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ